สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้อยากจะชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนเรื่องหนึ่ง
อืม
ค่ะเรื่องที่เราทุกคนต้องเจอ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกล่วงหน้า
อืม อืม
นั่นคือบทเรียนจากการทำงานจริง เริ่มทำงานใหม่ๆ เรามักคิดว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับความเก่ง แต่พอได้ทำงานจริงเราถึงรู้ว่าการทำงานไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือ
อืม
แต่เป็นเรื่องของคน
ค่ะ
เรื่องของใจและเรื่องของการเอาตัวรอดอย่างสุภาพด้วยค่ะ
อืม อืม
อย่างแรกที่อยากเล่าคือ เราไม่ได้ต้องเก่งที่สุด แต่ต้องเรียนรู้ได้เร็วที่สุด
อืม
บางครั้งงานที่ได้รับมาเราไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่เราต้องหาวิธีทำให้สำเร็จ
อืม อือฮึ
และมันทำให้เราค้นพบว่า ตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่คิด
อืม
บทเรียนที่2คือคนรอบตัวสำคัญมากกว่าที่คิด
อืม
การทำงานกับคนเก่งทำให้เราเก่งขึ้น แต่การทำงานกับคนที่เข้าใจเรา
อืม อืม
ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
และยิ่งทำงานนานขึ้น
อืม
เราจะยิ่งรู้ว่าคำว่าทีมที่ดีไม่ได้แปลว่าทุกคนเก่งเท่ากัน แต่แปลว่าทุกคนช่วยกันดันให้ไปข้างหน้าได้พร้อมกัน
อืม อืม
บทเรียนที่3อันนี้ไม่มีในหนังสือเลย
อืม
ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรูของเรา
อืม
ในที่ทำงานไม่มีใครไม่เคยพลาด
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เราเติบโตคือการรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่
อืม
และกล้าบอกว่าฉันเรียนรู้แล้วเดี๋ยวฉันจะทำให้มันดีขึ้น
อืม
บทเรียนสุดท้ายที่อยากแชร์และอยากให้จำไว้ที่สุดเลยคืออย่าลืมตัวเอง
อืม
ในระหว่างการวิ่งตามงาน
อืม
เราอยากเก่งขึ้นอยากพิสูจน์ตัวเองอยากให้คนเห็นคุณค่าแต่ความเหนื่อยล้าก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เพราะในวันสุดท้ายไม่ใช่รางวัลไม่ใช่ตำแหน่งแต่เป็นคำถามว่าเรารักตัวเองพอหรือยังในระหว่างทางที่เรากำลังไล่ตามความสำเร็จ
อืม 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 อืม
การทำงานสอนเราเยอะกว่าที่คิด
อืม
สอนให้เราอดทน
อืม
สอนให้เราเติบโต
อืม
และสอนให้เราชัดเจนมากขึ้นว่าเรากำลังทำงานเพราะอะไรและกำลังเดินไปทางไหน
อืม อืม
นี่คือบทเรียนเล็กๆจากประสบการณ์ของพวกเราหวังว่าจะทำให้ใครที่กำลังเหนื่อยกับงานได้รู้ว่าสิ่งที่คุณรู้สึก
อืม
มันปกติมากและคุณกำลังทำได้ดีเลยค่ะ
อืม นะคะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า
อือฮึ
ขอให้ทุกคนมีวันที่เบาสบายขึ้นค่ะ
อืม
ขออนุญาตฝากไอเทมดีๆสำหรับสาวออฟฟิศที่ต้องยืนต้องเดินและต้องลุยงานทั้งวันไว้สักหน่อยค่ะเพราะเราทำงานหนักกันทุกวันจริงๆเนอะและรุ่นที่อยากแนะนำวันนี้คือรองเท้ารุ่น Toast 2S ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายแบบแท้จริงของสาวออฟฟิศเลยค่ะ นุ่มเบาสบายใส่ไม่เมื่อยราคาเข้าถึงได้ค่ะมีให้เลือกถึง2สีสำหรับใครที่กำลังหารองเท้าคู่ทำงานที่ใส่แล้วชีวิตดีขึ้นทันทีอยากให้ลองเลยค่ะมันตอบโจทย์มากจริงๆ